เอ้ย ดู
ครับพี่
กรรมการคิดกันแล้วเอาฝนเข้าตู้ไปเลยเอาฝนเข้าตู้ไปเลย
เฮ้ยคู่หลังนี่มาดีมาก
โอ้
เฮ้ย
เลยอ่ะ
โหเป็นไงขนลุกกันสิ
โอ้โห ขนลุกเลยอะหนาวแอร์เย็น
ยังจะปากดี ยังจะปากดี
เฮ้ยเขาร้องดี
ยังจะปากดี
นี่ร้อง
นะ
ทั้งคู่เลยเนี่ย
ดี
ร้องดีเลยฝน
ทั้งคู่เลย
ร้องดีทั้งคู่เลย
นี่ขนาดไม่ค่อยได้ร้องนะแต่ว่าร้องแนวอื่นไงโอ้โหเฮ้ยหนู
เสียงเหมือนมาก
เสียงดีมากนะหนูเสียงดีมากเลยพี่ขอบอกเลยให้กรรมการเลือกก่อนนะคะเชิญ
โอ้ย อุ้ย
โอเคกรรมการหนักใจเลยนะ
ถ้าเกิดเอาฝนเข้าตู้เนี่ยจบเลยตัดสินใจง่ายเลย
เขาเป็นต้นฉบับนี่คุณดูชมพูหน่อยจ้ะ
เป็นอยู่สองอย่าง
ทำไมฮะ
ไม่หนักใจก็หลับไม่หนักใจก็หลับ
เขาไม่ได้หลับบอกแล้วว่าเขาหลับตาฟังโอเคอยู่ที่กรรมการครับ
ครับ
เอ หรือบีครับ
โอ้ ฝั่งนี้ลักษณะสวดมนต์เลย
แล้วทั้งคู่เนี้ยเสียงหวานเหมือนกันแต่ว่ามีข้อดีข้อเด่น
แน่ๆยังไม่ถึงคิวละพ่อ
ก็อยากจะบอกว่าเสียงดีอยากชม
อยากจะบอก
ไม่มันคิดว่าไม่ได้ถ้าเกิดมันพูดไปแล้วแล้วหนูจะพูดอะไรแล้วหนูจะพูดอะไรอะ
อ่ะปัญหาเยอะปัญหาเยอะ
เงี้ย
งั้นออกไปงั้นออกไป
ฝนพูดได้แต่ฝนพูดนิดเดียวพอนะ
เสียงดีนะ
เสียงดีทั้งคู่ค่ะแต่ว่าแคทเนี่ยจะมีอาการดึงอาการยืดหน่อยนึงนะคะ
แคทดึงไปหน่อย
ถ้าแบบกระชับหน่อยอ่ะ แคทมีสิทธิ์เพราะเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วดาวเนี่ยจะกระชับจะไม่ค่อยยืดมากเท่าไหร่แต่มีบางรายละเอียดที่ขาดหายไปเพราะฉะนั้นก็จะมีเด่นมีด้อยแบบนิดๆนะคะ
เยอะ
ผมเอาตามนี้เลยเอาตามนี้เอาแบบเนี้ยแบบเนี้ย เอาอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยถือว่าพูดไปแล้วถือว่าพูดแทนเรา
เลือกน้องแคท
เหตุผลก็คือว่าน้องแคทเนี่ยนะคะเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลย นี่ไงฮะบอกเลยอ่ะไม่มีอะไรพูดเลย ไอ้ที่มันจะพูดหนูจะพูดอยู่แล้วไง
เก็บรายละเอียดได้ดี
ใช่
แล้วก็
เขาดึงไปนิดนึง
โอ้เป๊ะเลย
เห็นไหมเห็นไหม
แล้วฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นน่ะดาวร้องดีแต่ว่ารายละเอียดบางอย่างหายไปได้ไหม
แหมกลายเป็นเขาผิด กลายเป็นเขาผิด
แต่สุดท้ายคุณเลือกน้องแคทเพราะอันนี้เขาไม่ได้พูดอันนี้เขาไม่ได้พูดเร็วๆคุณเลือกแคท
ที่พี่เลือกแคทเนี่ยเพราะว่าแคทจะได้ลูกธรรมชาติเพราะว่าแคทไม่เป็นนักร้องอาชีพ อุ้ยเอาแบบนี้อีกนะเพราะแคทไม่ใช่นักร้องอาชีพ และอย่างหนึ่งแคทฝึกด้วยตัวเอง และอย่างหนึ่งนะแคทไม่ได้ไปร้องเพลงกลางคืนทุกวัน และอย่างนึงแคทก็ขาวอยู่แล้วโดนแป้งไปก็เหมือนไม่โดน
นั่ง
เดี๋ยวนั่นหรือให้นั่ง
นั่งบอกนะบอกตั้งแต่อันแรกแล้วบอกว่านั่ง
เป็นน่านไงเลยพูดอยู่นั่นน่ะ ก็บอกให้นั่ง
อะไรวะ
ผมว่าร้องดีด้วยกันทั้งคู่
เขาพูดแล้ว
อ๋อเหรอฮะพี่ เผอิญเนาะเผอิญก่อนเอาเผอิญ
มี
เผอิญแคทมาเจอกับดาวที่กระดูกแข็งกว่า
นี่
ก็เลยเลือกดาวชนะครับ
แม่วันนี้เป็นวันที่เป็นคอมเมนต์แล้วมีความสุขมาก
ทำไมพี่
ทั้งตั้งแต่ต้นฉบับจนทั้งสี่ท่านที่มาแข่ง แต่กลัวอย่างเดียวกลัวตัวเอง
เรื่องอะไรอ่ะ
กลัวเมียเหอะกลัวเมียเหอะ
จะเป็นเบาหวาน
ไอ้ไก่
แต่ผมกลัวตัวเองอย่างเดียว
เรื่องอะไรอ่ะ
กลัวเป็นเบาหวาน
ทำไมนะฮะ
เสียงหวานทุกคนเลยฮะ
ถ้างั้นขอให้ไม่เป็นเบาหวานนะคะ
ทำไมคะ
ค่ะขอให้เป็นความดันแทน
มาคู่กัน
มาคู่กันนะสิ
คุณแคทครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าคุณพ่อผิวพรรณคนละเรื่องกันเลยนะครับแต่ว่า เข้มผิวเข้มแต่ว่าคุณแคทนี่ขาวเหลือเกินนะครับแล้วก็เสียงหวานมาก
ครับ
แคทมีแฟนหรือยัง
มียัง
ยังไม่มีค่ะ
งั้นแคทชนะ
ทำไมอีกอะ
แต่พี่แอฟไปให้คุณดาวแล้วไงเขาไม่มีแฟนนะคุณแคทอ่ะ
ก็มันตัดสินไปแล้วตัดสินไปแล้วแล้วก็โอ้โหเขาคุณดาว
ใช้คำว่าตัดสินไปแล้ว เหมือนอยากจะเปลี่ยนคำตัดสิน
แต่คุณดาวยืนระยะอะไรทุกอย่างครบหมดเลย
เขาแชมป์ไงพี่
ใช่ไหมผมสัญญานะครับไปเชียงใหม่ผมจะไปที่ร้านนะครับ
ไม่ใช่ขนมครกธรรมดานะฮะนี่ขนมครกชาววังเลยนะฮะโอ้โหหยอดสุด
จริงเลย
สำหรับผมให้น้องดาว
ใช่
ฝนพูดไปให้แล้วเรียบร้อยนะฮะ แต่เพิ่มอีกนิดเดียวเพิ่มอีกนิดเดียวแคทประโยคแรกขึ้นมานี่เหมือนคุณฝนมากแต่พอร้องไปสักนิดสักนิดสักนิดเนี่ยไม่ค่อยเหมือนแต่ของดาวเนี่ยเขาควบคุม
ได้ดี
หวานมัน
ยืนระยะยืนระยะได้ดีพี่เขาบอกแล้วยืนระยะได้ดี
อย่างนี้ ดีมาก
โอเคพี่ภูฟังแล้วเป็นไง
เรื่องร้องเรื่องเสียงดีมากทั้งคู่เลยแคทมีสำเนียงเป็นลูกทุ่งมากกว่า
มากกว่า
ฝนครับ
มากกว่าพี่
ฝนเนี่ยเมื่อก่อนฝนก็สำเนียงคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าร้องไปร้องไปนานๆเข้ากลายเป็นลูกทุ่งกรุง
อ๋อออกแนว
เป็นลูกทุ่งกรุงไปแล้วคือ
ลูกกุ้ง
ลูกกุ้งลูกกุ้ง
ลูกกุ้งที่ว่าเลี้ยงอยู่ใน
แคทน่ะมีความเป็นลูกทุ่งยังอยู่มากกว่า อันนี้คือตัวที่ทำให้รู้สึกว่าดาวจะคล้ายกว่าเพราะว่าดาวร้องแบบเป็นลูกทุ่งกรุงเหมือนกัน
แนวเดียวกันแนวเดียวกัน
แต่ว่า สองคนนี้สุดยอดมาก